เมืองทองทีวีจะพาคุณผู้ชมมาเช็คความพร้อมของขุนพล เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราก่อนที่วันพรุ่งนี้นะครับ วันเสาร์ที่ สิบห้า มีนาคม เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดจะพบกับทีมเพื่อนตำรวจที่สนาม เอส ซี จี Stadium ช่วงเวลา สิบเก้า นาฬิกานะครับ ขุนพล เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราก็มีนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่คือเจ้าก๊อฟวุฒิชัยทาทอง ข้อเท้าพลิกในเกมที่พบกับทีมนครปฐมยูไนเต็ดก็น่าจะอีกสักประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์น่าจะกลับมาได้ ส่วนน้องชายนะครับเจ้าบี้ชัยนรงค์ทาทองก็มีอาการบาดเจ็บรบกวนด้วยเช่นกัน ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของการรักษาอาการบาดเจ็บก็น่าจะพักประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์ใกล้เคียงกับพี่ชายนั่นแหละครับ ก็เลยทำให้ในแนวรุกของทีมกิเลนผยองเหลือเพียงแค่ธีรศิลป์แดงดา เจโบรทรอย แล้วก็มิลานบูบาโร่นะครับในการสร้างสรรค์ผลิตสกอร์ให้กับทีมเมืองทองยูไนเต็ดของเราในการเจอกับเพื่อนตำรวจ แต่นั่นก็คงไม่ใช่ปัญหานะครับ เพราะว่าทีมกิเลนผยองของเรานั้นนักเตะหลายต่อหลายตำแหน่งสามารถทดแทนกันได้ในเรื่องของการทำประตูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดา พี่โก้ดัสกรทองเหลา เจ้านิวทิติพันธ์พ่วงจันทร์ มาริโอยูรอฟสกี้ หรือผู้เล่นในตำแหน่งอื่นๆนะครับ เพราะว่าทีมกิเลนผยองของเราในฤดูกาลนี้ค่าเฉลี่ยในเรื่องของความสูงทั้งทีมเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยละครับในแต่ละตำแหน่งนะฮะ เพราะฉะนั้นลูกตั้งเตะลูกฟรีคิกต่างๆเนี่ยหวังผลได้เลย ในส่วนของทีมเพื่อนตำรวจนะฮะ มาเตรับนิบแล้วก็ศิวกรจกุลประสาทจะไม่สามารถลง ช่วยทีมเพื่อนตำรวจได้เนื่องจากติดสัญญาในเรื่องของการยืมตัวนะครับ แต่ว่านักเตะในทีมของเพื่อนตำรวจนั้นก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงทีมมากมายจากฤดูกาลที่แล้วสักเท่าไหร่ในแง่ของสปิริตทีมก็น่าจะยังคงเหลืออยู่นะฮะ ในเกมล่าสุดนะครับ นักเตะต่างชาติของเขาค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่ปัญหานะฮะ อย่างดูดูหลุยเอดูวาโดนะขุนพล เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดเจอดูดูมาในฤดูกาลที่แล้วกับทีมภูเก็ต เอฟ ซี ที่เราเอาชนะไปได้อย่างถล่มทลายเลย ก็มีดูดูอยู่ในทีมภูเก็ตนะครับ รวมไปถึงช่วงต้นฤดูกาลนะครับที่ดูดูไปทดสอบฝีเท้ากับทีมปตทระยอง ก็ได้มีโอกาสดวลฝีเท้ากับขุนพลเยาวชนของ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดมาแล้ว ซึ่งในเกมนั้นเจ้าเคทศพลลาเทศก็ลงสนามช่วยทีมในเกมนั้นด้วยนะฮะ ซึ่งก็น่าจะรู้ทางวิธีการเล่นของดูดูเป็นอย่างดีครับ นอกจากดูดูแล้วนั้นก็ยังมีนักเตะหลายต่อหลายคนนะครับ ที่ขุนพล เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราห้ามประมาทเป็นอันขาด ไม่ว่าจะเป็นมิเคเอลเมอร์ซี่นะครับฤดูกาลที่แล้วก็ทำประตูกิเลนผยองของเราได้ลูกตีเสมอ สองสอง รวมไปถึงปกเกล้าอนันต์ ปกรณ์เปรมพลักษ์หรือสุรชาติสารีพิมพ์นะครับ ที่สามารถสร้างสรรค์โอกาสในเรื่องของการเล่นฟุตบอลฉกฉวยได้เป็นอย่างดีนะฮะ แต่ว่าเกมนี้นะครับขุนพลกิเลนผยองของเรามีความมั่นใจเต็มร้อยจากการลงสนาม สาม เกมหลังสุดที่ชนะทั้ง สาม นัดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชัยนาทนครปฐมแล้วก็ ที โอ ที เอส ซี และถ้าเกิดชนะในเกมวันเสาร์นี้โอกาสในการนำไปจ่าฝูงต่อไปก็มีค่อนข้างสูงนะครับเล่นในบ้านของตัวเองต่อหน้ากองเชียร์ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดประมาณหมื่นกว่าคนนักเตะกิเลนผยองของเราต้องสู้ต้องทุ่มเทต้องกัดไม่ปล่อยเพื่อแฟนบอลนะครับและก็คว้าสามคะแนนให้ได้ในเกมนี้นะครับวันนี้เมืองทองทีวีของเรามีบทสัมภาษณ์ของพี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์ ซึ่งกลับมาเป็นกำลังหลักของสโมสรกิเลนผยองของเราสลับกับพี่ตาลที่ยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่พอดิบพอดีเลยละครับซึ่งนัดที่แล้วพี่ตองก็ลงสนามไปแล้วเต็มเกมนะฮะและนัดกับทีมเพื่อนตำรวจเนี่ยก็จะกลับมาเป็นกำลังหลักในแดนหลังของเรารับรองว่าแผงหลัง หลังจากนี้จะเหนียวแน่นมากกว่าเดิมอย่างแน่นอนครับ
จะเจอเพื่อนตำรวจนะครับตอง ต้องมาถามนักเตะในเพื่อนตำรวจเนี่ยมีชุดเดียวกับที่ไปประสบความสำเร็จที่พม่ากับตองมา
ครับ
ปกเกล้าเป็นนักเตะแบบไหนครับตอง
อ่าผมว่าเขาเป็นเป็นนักเตะที่เป็นกองกลางที่มีมีทักษะ สูง แล้วก็เล่นได้ทั้งซ้ายทั้งขวา ผมว่าเขาเขาเป็นนักเตะที่น่ากลัวคนหนึ่งครับผม
เวลาซ้อมด้วยกันทีมชาติจะต้องได้รับลูกยิงเขามั่งปกติเขาก็มีจุดเด่นในเรื่องของการยิงไกล
ครับก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีมีมี อ่า ลูกเด่นจุดเด่นคือคือการยิงไกลครับผมก็ ก็คงต้องระวังในจุดนี้ด้วยครับผม
แล้วปกรณ์ล่ะครับ
ปกรณ์เขาเป็นนักเตะที่มีความเร็วผมว่าอย่างนั้นแล้วก็ แต่ว่าก็ ก็ต้องดูในเกมครับผมผมคิดว่าผมคิดว่าก็ยังเชื่อในในศักยภาพเพื่อนร่วมทีมทุกคนว่า ว่าจะรับมือกับกับทีมนี้ได้อย่างแน่นอนครับผม
ครับผมหลังๆเนี่ยบอลไทยลีกจะเห็นได้ว่าลูกยิงแต่ละลูกจะมีคุณภาพมาก
ครับ
แม้จังหวะครั้งเดียวก็ยิงได้อย่างเช่นล่าสุดเนี่ยปกรณ์ยิง Air Force ไกลมากแล้วก็ฮุกเข้าประตูตรงนี้ผู้รักษาประตูเองก็ต้องระมัดระวังลูกยิงของนักเตะไทยลีก
ครับก็ก็คือเดี๋ยวนี้มาตรฐานทุกอย่างมันก็สูงขึ้นครับผมก็ คืออย่างเดียวที่ทำได้คือต้องต้องมีสมาธิให้มากที่สุดแล้วก็ต้องต้องพร้อมตลอดเวลาครับผมไม่ไม่สามารถประมาทได้แม้แต่วินาทีเดียว
ความพร้อมของเพื่อนร่วมทีมก่อนเจอเพื่อนตำรวจเป็นไงบ้างครับตองเองก็เซอร์ไพรส์ตั้งแต่เกมที่แล้วแต่จริงๆเป้าหมายหลักก็คือเกมนี้แหละ
ครับผมก็อ่าผมว่าทุกคนก็ยังมีความมุ่งมั่นเต็มที่แล้วก็ คือก็ฝึกซ้อมกันค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรเพื่อที่จะรอรับ เกมในบ้านวันในวันเสาร์นี้ครับผมก็คิดว่าทุกคนทำงานกันเต็มที่แล้วก็ ยังไงก็วันเสาร์นี้มีอยู่อย่างเดียวที่เราต้องการนำมาฝากแฟนบอลก็คือสามแต้มครับผม
เท่าที่คุยกับเพื่อนๆในทีมเขาจะบอกว่าเวลาเจอกับหลายๆทีมทุกทีมไม่กลัวเมืองทองต้องการที่จะเอาชนะเช่นเดียวกับเพื่อนตำรวจอัดฉีดลูกละสองแสนเลย แต่ว่าก็ไม่ใช่งานง่ายที่จะมายิงเมืองทองในบ้าน
คือผมว่าทุกทีมมาเล่นกับเราเนี่ยก็เหมือนเหมือนเขาใส่มาเกินร้อยอยู่แล้วแล้วก็ด้วยความที่เขาอยากจะล้มเมืองทองด้วยก็คือเราก็เราก็ต้องทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่แหละครับเพราะว่าไม่ว่าเราจะเจอใครเนี่ยคือทุกทีมก็ไม่ไม่มีง่ายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนี้แล้วก็คือผมว่าก็ก็ขึ้นอยู่กับตัวเราแหละว่าว่าทีมเราจะจะทำได้ดีมากน้อยขนาดไหนครับผมคือคือทุกแมตช์ ที่ที่เมืองทองลงเล่นไม่ว่าจะเป็นในบ้านหรือว่าไปเยือนก็แล้วแต่เนี่ยคือเป้าหมายแรกของเราเลยคือสามแต้มก่อนแล้วก็ คือคือเป็นเป็นเกมในบ้านด้วยยังไงเราก็ต้องเต็มที่ต่อหน้าแฟนบอลอยู่แล้วแล้วก็ คือ ทุกอย่างผมคิดว่า เราพวกเราจะใส่เต็มที่กันในวันนั้นแน่นอน แล้วก็คือยังไงก็ยังยังอยากจะฝาก ขอกำลังใจ ขอขอกำลังใจจากแฟนบอลกองเชียร์ทุกคนนะครับผมแล้วก็มาช่วยกันสนับสนุนทีมเรา แล้วก็พวกเราจะทำเต็มที่แน่นอนครับผมสัญญาฮะ
แล้ววันวันอาทิตย์วันหลังจากนั้นก็เป็นวันเกิดพี่ตาลด้วย ก็มาให้ของขวัญวันเกิดพี่ตาลด้วยนะ
ครับผม ใช่ครับผมก็ก็คือมาเหมือนมาอวยพรล่วงหน้าให้กับพี่ตาลเลยก็ได้ครับผมก็มากันเยอะๆครับผมผมคิดว่าเป็นเกมที่สนุกอีกเกมหนึ่งในวันในวันเสาร์นี้ครับผมขอบคุณครับ
Thank you ครับตอง
ก็ประชาสัมพันธ์เชิญชวนกองเชียร์ เอส ซี จี Muangthong United ของเรานะครับ วันพรุ่งนี้ถ้าเกิดใครว่าง ช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกา บางคนติดงานวันเสาร์ก็น่าจะพอมีเวลาหลังจากเลิกงานและเดินทางมาที่สนามได้นะครับ เตะ สิบเก้านาฬิกาอากาศไม่ร้อนนะฮะ สามารถซื้อตั๋วได้ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับ หรือมาซื้อที่หน้าสนามก็น่าจะยังมีตั๋วที่เพียงพอสำหรับทุกๆความต้องการนะครับอ๋อและที่สำคัญนะครับในเรื่องของพลุไฟนะฮะสโมสรรณรงค์นะครับ แล้วก็ขอความร่วมมือนะครับ ถ้าเกิดเลี่ยงได้ก็ช่วยๆกันเลี่ยงนะฮะ เพราะถ้าเกิดโดนปรับทุกสัปดาห์สัปดาห์เนี่ย เงินในส่วนนี้มันสามารถนำมาใช้ประโยชน์ทางด้านอื่นได้นะครับ ก็อยากให้แฟนคลับของเราเลี่ยงนะฮะ เพื่อช่วยสโมสรของเรานะครับ แฟนคลับของเราน่ารักทุกคนอยู่แล้วนะครับ หวังว่าจะเข้าใจกฎกติกาของทาง เอ เอฟ ซี เองเขาก็กำหนดมาตรงจุดนี้นะครับ เพราะถ้าเกิดเราไม่ทำตามเราก็จะโดนปรับอย่างที่เห็นนี่แหละครับ และปรับแต่ละเกมเนี่ยมันค่อนข้างเป็นเงินที่ค่อนข้างสูงนะฮะ เพราะฉะนั้นเลี่ยงได้ก็เลี่ยงกันนะครับ <laughs> แล้วก็มาช่วยช่วยกันเชียร์นะครับ ในสนามวันพรุ่งนี้อย่างที่นักเตะของเราเคยบอกไว้นะครับ ทุกทีมที่เจอเมืองทองณเวลานี้ไม่ค่อยมีใครเกรงกลัวนักเตะกิเลนผยอง แต่สิ่งหนึ่งที่เขาจะต้องเกรงกลัวก็คือกองเชียร์ เอส ซี จี Muangthong United ที่ส่งเสียงเชียร์ตลอด เก้าสิบ นาทีข่มขวัญทีมคู่ต่อสู้ให้พวกเขาเล่นเกมที่ตัวเองถนัดไม่ได้ แล้วก็ก้าวขาไม่ออก ยังไงก็มาช่วยช่วยกันเยอะๆนะครับ กดดันทีมเยือนครับ